น้องคนนี้น้องเชอรีนค่ะ ขอพักเรียนปริญญาตรีค่ะ เหตุเพราะว่างานชุกเหลือเกินค่ะช่วงนี้ และเธอก็คิดว่าถ้าหากว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยมันไม่ work แน่ๆค่ะ เพราะปีที่ผ่านมางานแสดงรุมนะคะ ทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์ก็เลยทำให้สาวเชอรีน ณัฐจารีต้องดรอปเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเอาไว้ค่ะ จนทำให้ตอนนี้เกณฑ์เรียนจบอยู่ที่ ห้า ปีไปแล้วค่ะ แต่เจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสนะคะเพราะรู้ดีว่าถ้าทำทั้งสองอย่างควบคู่กันมันไม่ work แน่นอน
เพราะว่าถ้าไม่ drop เนี่ยจะได้ F ค่ะ <laughs> ได้ F แน่นอนก็เลยคิดว่า drop ดีกว่า ที่บ้านหนูเขาจะไม่บังคับให้เรียนดีถึงขั้นแบบว่าโหต้องเกรดเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ ไม่เคยขอดูเกรดหนูเลยเขาแค่ทุกวันนี้เขาแค่ให้หนูใช้ชีวิตมีประสบการณ์พอใจแล้ว
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ยังคงตั้งสเตตัสโสด แต่สาวเชอรีนก็ยังชิลนะคะ เพราะว่าเพื่อนสนิทไม่มีแฟนกันยกแก๊ง เลยมีคนลั้ลลาเป็นเพื่อนไม่เหงาสักนิดค่ะ อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งเรื่องเรียนนะคะ เรื่องงานแล้วก็เรื่องหัวใจนะจ๊ะส่วน